้ามาถึงสกายวอล์กแล้วไม่สามารถจะใช้รองเท้าตัวเองเดินไปได้นะครับเราจะต้องรับรองเท้าที่เขาเก็บไว้ไปให้ทุกคนรับรองเท้าครับงกน,นไวมา <c oughs> แล้วเราสวมทับรองเท้าเราไปไหมครับหรือว่าเลยขา,าไปเลยนะครับโทีนน่นั่นไงไหมทุกคนสวมทับรอง,รองอเท้าในโรงงานนะครับไม่เป็นไรคร่ะ

เราไม่รอกล้องนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไปเลยค่ะอะ,อะเปลี่ยนพอร์โอเคต่อมา go อไม่ไม่มองมองมองกล้องคุณเจนนะไม่ต้องมองนี้ไม่ต้องมองนี้เราแอบิโอเคครับขออนุญาตนะครับนครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่องสามโอเคครับขอบคุณมากค่ะ ดูลาาต้องเก็บคนนีโอเคครับหนึ่งสองสามสองสาขอบคุณคับขอกล้องเนี่ยไอก็อเลก็อันนี้เดี๋ยวางเอง้องกล้องนี้องีวิดีโอองกล้องวิดีโอหมหรืวานจบได้

ก็ดีมากมันมองไม่รู้มองฝั่งนี้มองฝั่งนู้นมองฝั่งนู้นโอเคฝากพี่แบง ก็ถ่ายถ่ายแล้วเขาจะล้มองของรปไหมโเาย